ตลอดทั้งวันประชาชนยังคงทยอยเดินทางเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ตั้งแต่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขตพระนคร โดยเฉพาะงานนิทรรศการภายในอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประชาชนไทย ด้วยการนำเสนอในรูปแบบ Interactive Exhibition ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และสื่อมัลติมีเดียทันสมัย พร้อมสัมผัสบรรยากาศในมุมมองที่งดงามยามค่ำคืน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ได้ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ นางสาวสุวรรณี พฤทธานันท์ ประชาชนที่เข้ามาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินี้กล่าวว่า รู้สึกปลาบปลื้มในแต่ละพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่มีต่อประชาชนไทยทางด้านดินน้ำและป่าไม้ รวมทั้งร่วมกิจกรรมการสาธิตการประดิษฐ์ผีเสื้อแห่งความจงรักภักดี และผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสี่ภูมิภาค น่าสนใจมากมาย จึงอยากเชิญชวนประชาชนและเยาวชนมาเที่ยวชมงานกัน
ก็จะมีโครงการของพระพันปีหลวง แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกน้ำป่าแล้วก็สัตว์ ดีมาก ท่านเป็นสุดยอดแล้วไม่มีใครที่จะเสียสละขนาดนี้แหละ ก็คืออยากเชิญชวนนะคะ ทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนชรานะคะ ต้องมาดูนะคะ เปิดให้เข้าชมฟรีต้องมา เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ การจัดนิทรรศการก็ทันสมัยมากเลย แล้วก็ชุดทรงของโขนนะคะ คือมันเป็นงานฝีมือจริงๆไม่ใช่ใครจะทำได้อะค่ะ มันต้องมีความสามารถจริงๆ
สำหรับกิจกรรมในช่วงเย็นถึงค่ำได้เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชน แสดงความสามารถและผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้านต่างๆ พร้อมเปิดจำหน่ายอาหารจากร้านต่างๆในทุกเขตของกรุงเทพมหานคร การสาธิตการทำขนมไทย และการสาธิตสิ่งประดิษฐ์ไทย บริเวณป้อมมหากาฬและคลองโอ่งอ่าง ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ปิยาพันธ์ยังเพียร รายงาน